คลิปนี้ก่อนอื่นต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยครับที่เมื่อวานลงคลิปแล้วบอกว่าเป็นการ challenge วันที่สี่ซึ่งเมื่อวานเป็นวันที่ห้าไปแล้วครับผมงานเยอะเลยจำสับสนครับแต่สำหรับวันนี้ครับเป็นวันที่หกของการ challenge ตัวเองด้วยการทำ ไอ เอฟ หกทับสิบแปด คือกินหกชั่วโมงและไม่กินสิบแปดชั่วโมงควบคู่กับการทำ plank สามนาทีจะ challenge ตัวเองด้วยกันเจ็ดวันซึ่งพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายครับเดี๋ยวหลังครบกำหนดจะมาอัปเดตให้ฟังครับว่าได้ผลเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับแล้วก็คลิปนี้ครับถือโอกาสตอบสองคอมเมนต์ด้านบนนี้ครับคอมเมนต์แรกครับเป็นของคุณคันชิตที่เมื่อวานผมบอกว่าเป็น เอฟ ซี ที่ท่านมีปัญหาทางด้านการได้ยินนะครับ ข้อความถามผมมาว่ากาแฟดำที่กินเป็นยี่ห้ออะไรก็บอกคุณคันชิตนะครับว่ากาแฟดำจะเป็นยี่ห้อไหนก็ใช้ได้หมดครับขออย่างเดียวครับอย่ามีน้ำตาลอีกคอมเมนต์นึงครับเป็นของคุณไก่คอมเมนต์ถามมาวันนี้ครับว่าการกินกาแฟดำเกี่ยวอะไรกับการออกกำลังกายนะครับก็ผมได้ตอบไปในต้นคลิปแล้วนะครับทั้งบรรยายแล้วก็พิมพ์เป็นตัวหนังสือครับคุณคันชิตจะได้เข้าใจไปด้วยกันเลยนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากมีซิกแพคครับกดติดตามช่องผมไว้เลยกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยพิมพ์คำว่าสนใจพิมพ์ปัญหาของคุณที่คุณติดขัดในการปั้นซิกแพคครับมาในคอมเมนต์ได้เลยผมจะได้มาทำเป็นคลิปต่อและแนะนำการออกกำลังกายครับที่เหมาะสมกับตัวคุณที่สุดและที่สำคัญครับสาระดีๆมีประโยชน์ต่อสุขภาพแบบนี้อยากให้เพื่อนๆครับแชร์ออกไปเยอะๆครับแชร์ไปให้คนที่คุณรักแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณรวมถึงคนทั่วๆไปครับได้เห็นคลิปผมเยอะๆครับจะได้ชวนทุกคนครับให้หันกลับมาใส่ใจดูแลสุขภาพและมาออกกำลังกายมาปั้นซิกแพคไปกับปาครับ
คลิปนี้วันฮาโลวีนแต่จะให้เล่นเอฟเฟกต์อย่างเดียวคงไม่ใช่ผม วันนี้ผมมาให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องไขมันสะสมในเส้นเลือดครับคลิปก่อนหน้านี้ผมได้เคยพูดไปสำหรับเพื่อนๆที่มีน้ำหนักตัวมากๆก็อาจจะมีไขมันสะสมอยู่ในเส้นเลือดเราไม่ควรเริ่มออกกำลังกายหนักๆด้วยการวิ่งนะครับเราควรออกกำลังกายเบาๆก่อนเช่นการเดินให้ร่างกายได้ปรับสภาพสักระยะครับแล้วค่อยเพิ่มน้ำหนักในการออกกำลังกายเข้าไปผมยกตัวอย่างสายยางเส้นนี้ที่มีน้ำอยู่เต็มและมีขี้ตะกอนอยู่ด้วยก็เปรียบเหมือนเส้นเลือดเราครับที่มีไขมันสะสมอยู่ ถ้าเราออกกำลังกายหนักๆครับเหมือนกับเราไปกวนเจ้าไขมันให้ปะปนไปในกระแสเลือดและเมื่อกระแสเลือดไปเลี้ยงหัวใจครับก็อาจจะทำให้หัวใจวายได้หรือถ้าไปเลี้ยงสมองก็อาจจะทำให้เส้นเลือดในสมองแตกได้สำหรับเพื่อนๆที่อยากมีซิกแพคครับกดติดตามช่องผมไว้กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยพิมพ์คำว่าสนใจมาในคอมเมนต์ได้เลยที่สำคัญครับสาระดีๆมีประโยชน์ต่อสุขภาพแบบนี้กดแชร์คลิปไปเยอะๆครับให้คนที่คุณรักและเพื่อนๆของคุณได้เห็นคลิปนี้ด้วยครับ